เฮ้ยอยากไปเล่นแมว เออ ยังไม่เจอเลย เอา เอา
แจม
เอาเอากันดั้มเอากันดั้มไปโดนงับ
โดนกินแน่นอน
เออพี่ไปงานมาเหรอวันนี้ไม่ได้ไปปะ
ไปงานงานทำงาน
อ๋อเซ็ตผมใหม่เออตัดผมใหม่ไงเห็นอยู่เดี๋ยวผมจะตัดเหมือนกันเนี่ยผมยาวแล้ว
ปวดปวด
โกนผมพี่ให้ผมบวชเลยเหรอ
อยากคุยกันสองคนก็ไปโทรคุยกันค่ะ
เขาเป็นไรอ่ะ
เขาเป็นไรเป็นไรวะ
พี่ฟิล์มปีใหม่ไหนอ่ะ
ที่ไม่อยู่บ้าน
ผมดูรายการที่อะไรนะอะไรอะไรนะฟู้ดอะไรนะฟิล์มฟู้ด
ดูจริงๆเนี่ย
อยู่ว่าแบบพี่ไลฟ์อยู่ผมก็เลยมาไลฟ์เห็นพี่ไลฟ์
คนอื่นเขาเลี้ยงแมวกันหมดใครเขาเลี้ยงนกกัน
ผมไง
วันหลังเขาชวนนะจ๊ะ
ที่แบบปิดกล้องแล้วว่า
ปลูกดอกกุหลาบบ้านพี่ฟิล์มจังเลยครับ
ตอนเราผ่านใครใครตาย
เดี๋ยวเฮ้ยพี่เจอกัน
เจอกันน้องบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ